สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ฝนล่าสุดประจำวันที่ แปด กรกฎาคม หกเจ็ด มาดูกันเลยว่า คืนนี้ฝนอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง หลายๆท่านก็รอลุ้นกันอยู่นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับล่าสุด แปด กรกฎาคม หกเจ็ด กลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก นครสวรรค์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี กาญจนบุรี อุทัยธานี สิงห์บุรี ลพบุรี เพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร อยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ระนอง ชุมพร พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล ยะลา และนราธิวาสค่ะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยในส่วนของบริเวณที่จะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก และฝนสะสมอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และชาวเรือควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ